เกินไปไหมครูสั่งลงโทษเด็กม.2 ลุกนั่ง100 ครั้งถูกหามส่งโรงพยาบาลป่วยกล้ามเนื้อสลาย พี่ชายสุดทนน้องสาวม.2 ถูกครูสั่งลงโทษลุกนั่ง100 รอบแค่เพราะลืมเอาไม้แบดมาจนป่วยถูกพาตัวส่งโรงพยาบาลแพทย์วินิจฉัยพบภาวะการสลายกล้ามเนื้อ วันที่ 25 สิงหาคม 2566 ผู้ใช้ Facebook เรมินซิงเทปได้โพสต์ภาพน้องสาวตัวเองนอนอยู่ในโรงพยาบาลหลังถูกครูสั่งลุกนั่งจนป่วยเกิดภาวะการสลายกล้ามเนื้อโดยระบุว่าแค่น้องผมลืมไม้แบดไปโรงเรียนจำเป็นต้องให้ลุกนั่ง100 รอบไหมครับมันเกินไปไหม น้องผมเจ็บขามา3 วันแล้วเจ็บจนร้องไห้ต้องกินยาแก้ปวดจนวันนี้น้องผมได้เข้าโรงพยาบาล มันเกินไปไหมครับการลงโทษแบบนี้แค่ลุกนั่ง20 รอบก็เหนื่อยแล้ว อันนี้100 รอบเลยนะครับเกินไปไหมพอเถอะนะครับลงโทษแบบนี้คุณครูลองมาทำดูเองไหมครับลุกนั่ง100 รอบน้องผมเป็นนักเรียนอยู่แค่ม.2 ไม่ใช่ทหารนะครับหยุดลงโทษที่เกินกว่าเหตุ นอกจากนี้ยังได้โพสต์ภาพใบรับรองแพทย์ซึ่งมีการวินิจฉัยโรคว่าภาวะการสลายกล้ามเนื้อแพทย์สรุปความเห็นว่าให้ดื่มน้ำมากๆงดการเดินให้ลาหยุดตั้งแต่วันที่ 25-28 สิงหาคม 2566 เพื่อมาติดตามรักษาอาการต่อ